So, liebe Freunde, guck mal, was ich heute bekomme. สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนๆ ทุกท่านทุกบ้าน วันนี้ Orthwanwaan จะเอาของฝากจากเมืองไทยมาให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะ น้องสาวเพิ่นไปเมืองไทยมา เพิ่นก็เลยเอาซื้อขนมนมเนยมาฝาก Orthwanwaan หลายแนวเลยแหละค่ะ เป็นขนม อันนี้เป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียนอบแห้ง โอ้ น่าทานมากเลย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขนมกรอบที่ไส้สับปะรดนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็แครกเกอร์ไส้ครีมทุเรียนค่ะ พี่น้องค่ะ อู้หูย ของมักพี่น้อง จ้ะ แครกเกอร์กลิ่นสับปะรดว่าอย่างนั้นค่ะ Ja, liebe Freunde, da ist ein Geschenk bekommen von meiner Schwester aus Thailand ค่ะ น้องเขาไปเมืองไทย เพื่อนก็เอามาฝากนะคะ เพื่อนก็ซื้อมาฝากหลายอย่างอยู่ค่ะ นะคะ ลดความอ้วนทั้งนั้นเลย Jawohl. Jawohl. Ja. Ich werde jetzt gehen zum Essen. Ja. อีกกองหนึ่งยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยค่ะ อีกกองหนึ่งยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลย ตอนนั้นก็จะเป็นพวกเครื่องอาหารค่ะนะคะ ตอนนั้นเป็นเครื่องอาหาร เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งวันหน้านะคะ จ้า ขอบคุณมากมายค่ะ พี่น้องค่ะ Das ist meine Thailand Geschenk mitbringen von meiner Schwester. Herzlichen Dankeschön. Bis bald. Tschüss. ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเอาพวกอาหารมาให้ชมนะคะ พวกกะปงกะปิอะไรพวกนี้ ของแห้งนะคะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเด้อ ขอบคุณมากมายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ